นี่คุณช่วยเซ็นเอกสารให้ผมหน่อย
ไม่ ฉันไม่เซ็น
ทำไม
คุณก็รู้อยู่นี่ว่าทำไม
นี่เลิกลีลาแล้วรีบเซ็นเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ ฉันเคยบอกคุณไปแล้วนี่ว่าไม่ ฉันไม่มีทางเซ็นแน่นอน แล้วในเอกสารเนี่ยก็เขียนว่าเราตกลงที่จะหย่ากัน ซึ่งคุณก็รู้อยู่ว่ามันไม่ใช่ความจริง
นี่คุณต้องการอะไรจากผมกันแน่
ฉันก็ต้องการให้คุณพูดความจริงไง
นี่คุณทำไมต้องทำให้มันเป็นเรื่องยากด้วย
ก็เพราะคุณนอกใจฉันไง นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องหย่ากัน เราต้องหย่ากันก็เพราะคุณ ฉันจะไม่เซ็นเอกสารนี้ จนกว่าทนายความของฉันจะพิจารณาเอกสารนี้
คุณแค่อยากได้ทุกอย่างไปจากผม
งั้นฉันถามคุณหน่อย ใครเป็นคนทำความสะอาดบ้าน ใครเป็นคนซักผ้าสกปรกสกปรกของคุณ ใครเป็นคนทำอาหาร และที่สำคัญที่สุด ใครเป็นคนเลี้ยงดูลูกสาวของคุณ ฉัน ฉันนี่
นี่คุณรู้ไหมทำไมผมต้องนอกใจคุณอ่ะ เพราะพิมพ์เขาไม่ขี้บ่นเหมือนคุณไง
ได้ ฉันก็ไม่ได้อยากจะคุยเรื่องไร้สาระนี้แล้วเหมือนกัน
เรายังคุยไม่เสร็จ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เซ็นเอกสารเนี้ยเอาเซ็นซะ
อย่ามาแตะตัวฉัน
งั้นก็เซ็นสิ
ฉันบอกคุณไปแล้วไงว่าฉันไม่เซ็น จนกว่าทนายความของฉันจะตรวจสอบและพิจารณาเอกสารชุดนี้ก่อน และตอนเนี้ยคุณก็ออกไปได้แล้ว เพราะฉันจะทำอาหารมื้อค่ำให้ลูกสาวของคุณกิน หรือว่าคุณอยากจะทำอะไรให้ลูกสาวของคุณกินบ้างไหม ตลอดเวลาก็มีแค่ฉันเนี่ยแหละ ที่เป็นทั้งพ่อและแม่ของลูก
คุณจะต้องเซ็นเอกสารพวกนี้ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง จำคำผมไว้
แม่หนูกลับมาแล้วค่ะ
จ้าลูก
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ โอเคไหม
แม่โอเค แม่ทำกับข้าวไว้ให้ลูกแล้วอะตั้งอยู่บนโต๊ะนู้น ถ้าลูกหิวลูกก็ไปกินได้เลยนะ
เกิดอะไรขึ้นคะแม่ วันนี้แม่ดูเครียดๆจัง
แม่ไม่เป็นไร มันเห็นได้ชัดขนาดนั้นเลยเหรอ พอดีวันนี้พ่อของลูกอะเอาเอกสารมาให้แม่เซ็น เป็นเอกสารใบหย่า
อีกแล้วเหรอคะแม่ แม่คะ แม่ไม่ต้องคิดมากนะคะ เรื่องหย่ามันเป็นความผิดของพ่อ ไม่ใช่เพราะแม่เลย แม่สัญญากับหนูนะ ว่าแม่จะเลิกคิดมากและมีความสุขสักที
จ้าลูก แม่สัญญา
ที่รักผมขอโทษนะที่มาช้า
ไม่เป็นไรค่ะ อืมแล้วสรุปว่าคุณจะจัดการเรื่องหย่ากับเมียคุณยังไงหรอ
นี่ผมกำลังหาทางอยู่นะ เร็วๆนี้สำเร็จแน่นอน
อืม ทำไมฉันยังรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพยายามเท่าไหร่เลยอะ
นี่คุณหมายความว่ายังไง
ฉันว่าคุณยังรักแพลวอยู่ใช่ไหม
ฮะอะไรนะ คุณจะบ้าหรือเปล่า ผมไม่ได้รักแพลวเขาแล้วแต่แพลวเขาดื้อด้านไม่ยอมเซ็นสักที นี่พิมพ์คุณฟังผมนะ คุณเป็นคนที่ผมรักและจะใช้ชีวิตด้วย
งั้นคุณก็รีบจัดการให้มันจบสักทีสิ
ผมขอเวลาอีกนิดนะ
อืม
อ๋อผมนึกออกแล้ว
อะไร
ถ้าเขาไม่ยอมเซ็นใบหย่าให้เราอะ เราก็แค่เอาลายเซ็นเขามาก็แค่นั้น
คุณนี่มันฉลาดมากคุณรีบไปจัดการเลยนะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหานะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ดูนั่นดิ
เอ๊ะ ใครมาหาแม่หรือว่าคนส่งของ
อ้าวนี่ลูกสาวสุดที่รักของพ่อนี่ มามาให้พ่อกอดหน่อย
ไม่
นี่คุณมาทำอะไรอีก
ที่ผมมา ผมแค่จะมาบอกว่าผมเข้าใจที่คุณพูดแล้วคุณพูดถูก
ฉันพูดถูกเรื่องอะไรหรอ
ผมเป็นพ่อที่แย่มาก และผมสัญญาว่า ต่อจากนี้ผมจะทำตัวเป็นพ่อที่ดี อ่ะคุณรับนี่ไว้นะ
นี่อะไร
ในนี้มีเงินอยู่ห้าหมื่น ผมให้คุณ เพราะว่าอยากให้คุณใช้เลี้ยงดูลูก
นี่คุณมีแผนอะไรอีก คุณบอกฉันมาตรงๆเลยดีกว่า ถึงคุณทำแบบเนี้ย ฉันก็ไม่มีทางเซ็นใบหย่าให้หรอกนะ
นี่มันไม่ใช่แผนนะ และผมก็ไม่ต้องการให้คุณเซ็นใบหย่านั้นแล้ว ผมต้องการให้คุณเซ็นสิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่ผมจะให้คุณ เงินค่าเลี้ยงดูลูกจำนวนเงินห้าหมื่นบาท คุณแค่เซ็นแค่นั้น
ทำไมฉันต้องเซ็น เงินนี่จริงๆคุณก็ต้องให้ฉันอยู่แล้วนี่ คุณนี่มันเล่ห์เหลี่ยมเยอะจริงๆเลย
ไม่ใช่นะคุณ ผมไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมหรือจะหลอกอะไรคุณนะ ผมแค่อยากทำในสิ่งที่ผมควรทำมาตลอด และทนายของผมอ่ะก็แนะนำว่ามันเป็นเรื่องที่ดีถ้าผมมีบันทึกอะไรพวกนี้
อ๋อ คุณจะได้ดูเป็นพ่อที่ดีอะเหรอ
นี่แพลว คุณอยากได้เงินนี้ไหม คุณแค่อ่านเอกสารนี้แล้วเซ็นรับเงินซะ ขอบใจนะไว้เจอกัน
ออกไปได้ละ
ได้แล้ว <laughs> ถึงคุณจะไม่ยอมเซ็นให้ผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะจัดการเซ็นให้คุณเองแพรว เยี่ยมมาก <laughs> ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหลว่าไงคะ
ผมมีข่าวดีจะบอกคุณนะ
ข่าวดีอะไรหรอ
ผมได้ใบหย่าและลายเซ็นของแพรวมาแล้วนะ
ฮะ จริงเหรอ ฉันไม่เชื่อคุณหรอก
จริงๆ ตอนเนี้ยเราแต่งงานกันได้แล้วนะ
จริงเหรอคะ โอ้ยวันนี้ฉันมีความสุขมากเลยอ่ะ งั้นเราแต่งงานกันวันนี้เลยไหมคะ
วันนี้เลยเหรอ คือมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะที่รัก เพราะมันอ่ะต้องรอกระบวนการของศาลที่จะตรวจสอบ คุณรอผมหน่อยนะ
อืมค่ะก็ได้
งั้นเดี๋ยวคุณมาเจอผมที่เดิมได้ไหม
ได้เลยค่ะที่รัก
อืมอืมเจอกันครับ นี่คุณพิมพ์ คุณคือคนที่ดีที่สุด ผมเลือกไม่ผิดจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
นี่ ผมรักคุณนะ
เออฉันคิดว่าถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วล่ะ
นี่คุณจะไปไหนอะ
ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่อะ
นี่คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะ
คืองี้นะ ฉันว่าเราสองคนอะไปกันไม่ได้หรอก มันไม่ work อะ
นี่คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย
ที่ฉันแต่งงานกับคุณเนี่ย ก็เพราะว่าฉันแค่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคุณ ฉันไม่เคยรักคุณเลย
นี่คุณล้อผมเล่นใช่ไหม
ไม่ ฉันพูดจริง เอกสารการหย่าจะถูกจัดส่งไปให้คุณภายในอาทิตย์นี้นะ คุณช่วยเซ็นให้ฉันด้วยแล้วกัน
นี่ทำไมคุณถึงทำแบบเนี้ย
นี่คุณยังจะให้ฉันพูดอีกเหรอ คุณแน่ใจนะว่าอยากฟัง
ใช่ผมอยากรู้ผมทำอะไรผิด
คุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่คุณอ่ะ มันโง่ไง
อีนางงูพิษ เป็นไงบ้างสบายดีไหม
โห สภาพดูไม่ได้เลยนะ เข้ามาข้างในก่อนสิ
ขอบคุณมากนะ ผมเหมือนคนโง่เลย พิมพ์เขาหลอกผมอ่ะ ที่เขาทำไปอ่ะก็เพราะว่าต้องการเงินจากผม เขาไม่ได้รักผมเลย
อืม ฉันไม่แปลกใจเลย
เขาทำเหมือนผมเป็นคนโง่คนหนึ่งอ่ะ แล้วเขาก็ช่วยวางแผนเรื่องใบหย่านั่นด้วย
อืม ฉันรู้ตั้งนานแล้ว
ฮะคุณรู้เหรอ
ฉันไม่ได้โง่เหมือนคุณนี่ ฉันรู้ว่าคุณทำอะไร ทนายของฉันเขาบอกฉันหมดแล้ว ว่าคุณปลอมลายเซ็นฉัน วันนั้นน่ะ คุณแอบเอาเอกสารอื่นมาให้ฉันเซ็น คุณน่ะปลอมลายเซ็นฉัน เพราะว่าจะรีบไปแต่งงานกับพิมพ์ไง
ก็ผมถูกหลอกอ่ะ ผมโดนบังคับไง
หรอ ไม่มีใครหลอกหรือบังคับคุณได้ทั้งนั้นแหละ คุณทำตัวคุณเองมากกว่า
อืม คุณพูดถูกนะ ไม่มีใครบังคับผมได้หรอก เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกัน
แค่ขอโทษมันไม่พอหรอก
ผมรู้สึกผิดแล้ว คุณให้โอกาสผมเถอะนะ ผมไม่มีใครแล้ว นอกจากคุณกับลูก
หรอ คนอย่างคุณน่ะ มีที่เดียวที่จะไปอยู่คือ
คุก คุกเหรอ นี่คุณกล้าขู่ผมเหรอ นี่คุณรู้ไหมว่าผมทำอะไรได้บ้าง
หยุด อย่าขยับคุณถูกจับแล้ว
นี่ปล่อยผมนะ
ทุกคำที่คุณพูดจะใช้ไปเป็นหลักฐานในชั้นศาลเข้าใจไหม
ครับครับเข้าใจแล้วครับ
คุณคงไม่คิดสินะ ว่าฉันจะกล้าทำแบบนี้ ฉันโทรหาตำรวจทันทีหลังจากที่คุณโทรมาหาฉัน และบอกว่าจะมาหาฉันที่บ้าน
แพลวอย่าทำแบบนี้เลยนะ ผมขอร้องล่ะ
ฉันไม่มีทางเลือก คุณตำรวจคะ จับเขาไปเลยค่ะ
ไป ออกไป